ติดมั้ย เปิดอายุจริงเอฟนนกุลทั้งคู่ห่างกันกี่ปี ล่าสุดเมื่อวันที่ 14 กันยายน พระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์ ได้ออกมาเผยความสัมพันธ์ถึงนางเอกรุ่นพี่อย่างเอฟทักษอร งานนี้นนกุลยังโชว์ความแมนพูดออกสื่อด้วยว่ามากกว่ามากกว่ามากกว่า ก็ถ้าในอนาคตมันพัฒนายังไงก็เดี๋ยวเป็นเรื่องของอนาคตครับคำตอบดารามาก แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละและเอฟเป็นพี่ที่สนิทมากๆคนหนึ่งสนิทที่สุด โอกาสพัฒนาอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับที่มันไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียว ถ้าเกิดในอนาคตมันเกิดอะไรขึ้นก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถกำหนดได้อยู่แล้วครับ สำหรับเอฟปัจจุบันอายุ 42 ปีและนนกุลอายุ 27 ปี แม้ความต่างของอายุจะมากอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่าแฟนคลับไม่ติดจ้า พร้อมเดินหน้าขึ้นเรือจิ้นต่อไป จุด